น้อง เจ้าของร้านมานี่หน่อย มาถือกล้องให้พี่หน่อยเร็ว เอามุมสวยๆนะ วันนี้เราจะไปไหนกัน
จะไปคำผ่องค่ะ
คำผ่องคาเฟ่เดี๋ยวเราจะย่องไป
ผ่องคาเฟ่ จะย่องทำไมก็เดินไปสิ
อันนี้นะครับก็คือร้าน คำผ่องคาเฟ่นะครับ อุ๊ยมีลูกค้าอยู่ครับร้าน มีปลาเพียบเลยอ่ะ นี่
สวัสดีเจ้าปลา
ใช่ไม่เกินปีนะคะถ้าจำไม่ผิดนะแต่ว่าแขกเคยอ่านมาเพราะว่าเขาไม่เกินปีอะค่ะ
น้องครับเจ้าของร้านอยู่ปะครับ
โอ้ยอยู่ค่ะ
อ๋ออยู่ใช่ไหมครับ เรียกเจ้าของร้านหาพี่หน่อย
ไม่ใช่เจ้าของร้านด้วยอะค่ะเป็นลูกจ้างเขาค่ะ
อ๋อเป็นลูกจ้างใช่ไหม
เจ้าของร้านอยู่กรุงเทพค่ะ
เดี๋ยวเรียกเจ้าของร้านให้หน่อยนะครับ
เจ้าของร้านอยู่กรุงเทพค่ะ
มาทวงหนี้
อย่างนั้นเลยเหรอคะ
เอาดิเอาอะไร
มาเลยเนี่ย
เอาเมนูอะไร
อะไรดีอะพี่กรุงกินอะไรอะ
ของพี่กินฟรีอยู่แล้ว
อุ้ยเป็นไงล่ะไม่กินฟรีไม่มา
นี่ครับก็เราก็อยู่ที่ร้าน คำผ่องคาเฟ่นะครับ
คือจะเป็นแนวแบบธรรมชาติ
เออ
ใช่ค่ะมีที่นั่งแบบ หลายที่เลยอันนี้ต้นอะไรอะลุง มีต้นอะไรคะ
ต้นกาแฟใช่ปะแขก
จำปีจ้ะ
อ๋อต้นจำปีนะครับ
จำปีค่ะต้นจำปีอันนี้ทุเรียนเฮ้ย ทุเรียน
มีลูกนี่
เฮ้ยมันจะตายเอ้ยมันจะเฮ้ยมีลูกแล้วอันนี้คือจะ
มีดอก ใช่
มันจะตายไหม
ไม่ตายหรอก
อันนี้น่าจะเป็นต้นหลายปีแล้วเนาะเพราะเราลักษณะต้นแล้ว
อืม
จองนะคะพรุ่งนี้จอง
น้อง เจ้าของร้านมานี่หน่อย มาถือกล้องให้พี่หน่อยเร็ว เอามุมสวยๆนะ
โอ้โห
ถ่ายอยู่แล้ว
จะตกน้ำไหมเนี่ย มันท้ายไงนี่ดีท้ายไว้แล้วเว้ยเนี่ย
ถ่ายไปละ ถ่ายแล้ว
เฮ้ยเนี่ยมุมเนี้ยสวย
หลอดฉันไหม
ตรงนี้ปะ
เธอไม่ได้หยิบหลอดมา
อย่าลืมมาครับร้านคำผ่องคาเฟ่คำผ่องคาเฟ่
ดีมากค่ะ
ชื่อภาษาอังกฤษว่าไงนะ
คำผ่องคาเฟ่เหมือนกันค่ะ
มันมีอีกชื่อ
อ๋อ Khamphong Cafe & Bistro ค่ะ
อ and Bistro นะครับ
ใช่ค่ะว่าคุณไม่หยิบหลอดมานะคะ
เดี๋ยวผมจะกระดกผ่านตรงนี้เลยครับ
แล้วแต่คุณเลยค่ะ นี่ค่ะ
อ่ะฮะแก้วสวย คือจะเป็นผมมาร้านนี้มันจะเป็นเมนูโปรดของผมเลยเนาะ อเมริกาโน่ ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไรเลย
ใส่ใจค่ะ
วันนี้ก็พาน้องมาด้วย
โดนหลอกมาค่ะ
จริงป่ะคะเห็นไปทุกร้านเลย
นี่ค่ะ
คือร้าน
เนี่ย
<laughs>
นี้เขาอร่อยอยู่แล้วไงพี่ก็เลยพามาใช่
ใช่ร้านนี้คือเรามา
เออ
กินแล้วเนาะอร่อยอยู่แล้วใช่
ประจำ มี foodpanda ด้วยใช่เหรอ
มีค่ะแก๊ปก็มีค่ะ
แก๊ปก็มี food ก็มีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีทุกอย่างเลย เดี๋ยวให้ดูบริเวณร้านนะคะรอบ
ใช่ถ่ายเองเลยเดี๋ยวลุงกรุงตัดต่อให้ เอาคนแก้ว
ชนค่ะ
ๆแล้วมันจะไกลไปป่ะเราต้องขับไปไกลป่ะเนี่ย
ทำมาได้
จัด
คำผ่องคาเฟ่
ไก่พอยัง จอมลงน้ำ
ชนแก้ว
ชนค่ะ
น่ารักที่สุดเลยค่ะ
ก็ฝากด้วยนะครับร้านคำผ่องคาเฟ่ตั้งอยู่ที่บ้านหนองโพง
คาเฟ่
หมู่หก
หมู่ 6 ตำบลทับมานะครับอำเภอเมืองจังหวัดระยองจะเข้ามาในซอยลึกหน่อยเนาะ
ซอยหนองโพรงแหลมทองหลาง
ร้านคำผ่องคาเฟ่
คาเฟ่
เบอร์โทรติดต่อนะครับมือกล้อง จำเบอร์โทรร้านตัวเองไม่ได้นะครับ
096
น้องดิว
อุ้ยตายแล้วลุงสายตายาวมากเลย
โฆษณาหน่อย
096 ค่ะ 131 1774 นะคะ ร้านคำผ่องคาเฟ่ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมฝากติดตามช่อง
อ๋อ
ลุงกรุง Channel อย่าลืมกด
ออนทัวร์นะครับ
เอาทัวร์ได้หรอ
ใช่ครับ
มีตั้งแต่เมื่อไหร่
คืออย่าลืมกดสับตะไคร้ สับรัวๆเลยนะ
กดไลค์กดแชร์
ครับ
กด Subscribe
กดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้ นะครับขอบคุณครับวันนี้ลุงกุ้งขอ
อืม
ไปก่อนนะครับไว้ติดตามคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ